เป็นมาก็มีอย่างนี้ค่ะมูลนิธิกำลังใจเนี่ยนะคะโดยท่านประธานมูลนิธิคือคุณละมนสุขประเสริฐนะคะและบุตรธิดาและหลานๆของท่านนะคะก็จำนวนหนึ่งเป็นสมาชิกมูลนิธิกำลังใจ นะคะมูลนิธินี้ได้ดำเนินการมาเป็นเวลาประมาณ3 ปีเศษแล้วนะคะ
จิตเป็นหนักหนาขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณนะที่การุณาสละเวลาเอายาเอาผ้าห่มมาให้ เราคนเมืองไทยซึ้งในน้ำใจขอบคุณขอบคุณซึ้งในน้ำใจขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณจากนักเจ้า ขอบคุณจากนักเจ้าปีหน้ามา
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใจน้อง
วันนี้ยินดีที่เราได้มา
ให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟ้าฟ้าไกล ที่ สู่พื้นดิน
ในโลกนี้ไม่จำเป็นต้องเกิดจากพ่อแม่เดียวกัน เราเป็นเพื่อนร่วมโลกเราก็สามารถที่จะแบ่งปันความสุขให้ ซึ่งทางมูลนิธิกำลังใจเรานี่ก็ เอาความสุขเล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันให้เท่านั้นเองนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
นี่ครับก็ละมุนนะคะที่หนู
อยากทำเป็นตัวอย่างให้ทุกคนเห็นว่าถ้าคนเมื่อไหร่แข็งแรงแล้วเนี่ยต้องช่วยเหลือคนอื่น
เก็บอยู่ครับ
ฟ้าไกล
ถ้าหากว่าไม่เป็นไร
ไม่ให้เป็นการเสียเวลา นะคะเราก็จะเตรียมตัว
จะแบกไหวไหม ยาประจำบ้าน
เอาเร็ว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 
ดีกว่าครับ
ยาข้าวยาเรื่อง
เดินหน้าหน่อยจ้า
เอาทั้งข้าวทั้งยาครับ
มามามา